สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ๊ย มาคุบอีหลีดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มาไต่อีหลีดนี่ยังอีหลีดหายไปแล้ว ตัวแรกอันนี้เลยหาวเลย เพิดแท้ อืมอุ๊ย ขากเนาะ โอ้ มับนี่สิดุดไปใส่มุม อีหลีดแม่ไข่ เพลงอีกแล้ว เพิ่นมีงานอีกแล้ว งานบวช <laughs> ห่วย เอาตัวฝุ่นกระโดด เอาตัวดำบัดนี้ นี่แม่ห้างมหาเสน่ห์ <laughs> อันนี้แม่ไข่ <laughs> เป็นแป้นคุบท่านบ่นี่ นี่ อุ้ยให้ล่ะ ห่วย ห่วย อึ๊บ นี่ อืม อืม โอ้ยเออ อุ๊ย โอ้ อืม แม่ไข่ หยัง อีหยัง เออ โอ้ยก่อนขี่ไถอันนี้ นี่ ตัวผู้กับตัวเมีย เออ กลางเว้นก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ่ะกลางคืนก็ขนาดกลางคืนก็ยังเหงื่อแตก นี่ อืมไห โอ้ยมาหุ่มกินเปลือกข้าวโพดอืม เออเดี๋ยวอุ้ยได้จักโต สี่ห้าโตได้โตหนึ่ง จำอันนี้ไต่เลาะๆบ้าน มื้อนั้นไปไต่อยู่เฮือนโอ้ยหน้าตาโดย มีแต่อีหลีด อีหยังเกาะ อุ้ย ขี้แตก อีหลีดำบ่ได้ อุ้ย เขาลืบเขาก้อนขี้ไถฮูดไปโหฮิเออ นี่ ไป ฮ้อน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 ขนาดคุบก็คือเนื้อแตกเหือแตนเบิ่งเหงื่อถ่วมเลยเหลื่อมผาบผาบ <laughs> มันบ่ล่มเนาะ มื้อนี้ อืมเปลือกข้าวโพด ไห เอา โอ้ แม่ไข่ อืม อืมได้หลายเติบล่ะ บ่ค่อยได้ถ่าย ท้องป่องๆเลยไข่เต็มท้อง โจร จับอยู่เลาะๆไกลๆบ้านบ่มีเขียดเด้อค่ะเด้อ
บ่มีเลย
บ่มีเขียด
เขียดปีนี้บ่มี
บ่มี
มีอยู่มันหั้งน้อยน้อยจน
ก็มาเทื่อนึงเทื่อแหน่ก็พ้อตัวหนึ่งเทื่อแหน่ก็บ่พ้อ โจร โอ้ย บ่เอา ดำปื้อๆอันนี้ตัวผู้ โอ้ตัวโจรตัวนี้อ้วนคัก
นะ
อืม เบิ่ง น้ำมันเหลืองเอเฮเลย อืม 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 ลีลีเตี้ย โจร อืม อุ้ย ดับปื้อปื้ออุ้ย แม่ไข่อุ้ยบ่มีลมเลยฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ขนาดกลางคืน สุดยอด มับ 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 โอ้ยหลายตัว อืม อีหลีดำหลายอยู่มื้อนี้ เฮ้ เฮ้ แม่ไข่ เออ ฮ้อนฮ้อน อืม อ่ะ ใจหมานบ่ลูกได้จักโตให้โชค อู้ แล่นแล่น อีหลีดำปกตินี่ตัวผู้ฮ้องนี่ตัวแม่สิมาอยู่ใกล้ๆเลย นี่ตัวนี้ตัวผู้ ผู้ฮ้องให้ตัวแม่ออกมา อืม คุบขี้แตกขี้แตนเบิ่ง สองตัวบ่ เอาตัวใหญ่ดีกว่า ตัวผู้นี่ตัวแม่บ่ ตัวผู้คือกัน ปีกยักยักตัวแม่อยู่ทางนี้ โฟกตาอุ๊ย มาแล้วก็กัดกัน ให้หรอ โอ้ อุ๊บโอ้ยน้ำมาจับ อืม อืม อุ้ย เอา อืมไหถือกบ่ ถือก โอ้เพลงมีทุกแนวเลยตัวนี้ โอ้ยอยู่ในหลุมคือสิหลาย อืม อึบ อืม สองตัวอืม ใส่ ได้บ่ นี่ อีตาโอ้ยกวนดีสั่ง เบิ่ง คุบตาคุบ ไหน คุบเร็ว อืม ใช่เนาะไอ้ขี้โพนสวด ไก่อยู่คนละงานเลย แต่ว่าคนก็มาไต่หลายอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าใกล้ๆบ้านอืมโจรดำ <laughs> เพลงอยากหัวเพลง บ่ค่อยได้มีเสียงเว้าเด้อค่ะพี่น้องมัน มันเมื่อยมันร้อนแหมขนาดกลางคืนเลยนี่ร้อนร้อน อืม หลายหลาย คุบแบบ คุบรัวๆเลย หลายแฮง แม่ไข่ โชคใส่พอง หือไปทางไหน หือ ทางไหนมีซีรีเนี่ย ตา คุบตัวตาอือ ตาก็คุบดีดีดี คุบตะพืดตะพื้อ ระยะไกลระยะสูง โอ้ยมาฮอดเรือนแล้วได้ถูพัดลมมีแฮงเบิด นี่ของสาวเจ้ย โอ้ อุ้ย บ่ทันนอนอยู่นะพ่อใหญ่ นี่ถ้าเบิ่งตอนสรุป เทใส่คุ มื้อนี้ได้หลายกว่าซุเทื่อเลยค่ะพี่น้องอันนี้ของบ่าววิทย์ อันนี้ของสาวเจ้ย หนักแฮง ยังสิล้างจานอีกอยู่นะเทสรุปยอด อุ้ย โห นี่ของบ่าววิทย์โอ้ ได้หลายอยู่ตัวละเท่า
มันก็บ่ได้น้อยเนาะ
นะ
อืม
อันนี้ของสาวเจ้ยเด้อ
อ่า
อืม เดี๋ยวเทรวม โอ้ย ให้ของอาโชคของอีตา วินั่นคุบมาเถอะโชคเร็วหั่นเต้นไปเร็วอุ้ยมื้อนี้ได้หลายเป็นกิโลเลยค่ะพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ
กูบ่เก่ง กูบ่เก่งสมาแซง
ป๊าด อุ้ย นี่ ป๊าดเอเล่แม่ออก อุ้ยได้จังสิแวะขี้ แล้วนี่ ตาโดยก็โอ้ยมือแล้วก็หงิก เอาสรุปหมานค่ะ ไปแล้วสำหรับไต้จิ้งหรีดค่ำคืนนี้เด้อค่ะเด้อหมานคักหมานแน่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้ไผแวะซอยเฒ่า
อโศก
<laughs> มันมีแต่กัดลิ้นนั่นว่า
ชื่อ